สวัสดีครับ สวัสดีครับ คืนนี้ก็ขอขอบคุณปั๊มน้ำมันบางจากเด้อพี่น้อง ปั๊มบางจากเป็นปั๊มที่บ่าวเพชรมักขนาดเลย เพราะว่าอย่างสมัยตะกี้ข่อยเป็นบ่าวข่อยเคยเฮ็ดงานอยู่บางจากข่อยเคยเฮ็ดงานอยู่บางจาก เวลาข่อยไปแคมปิ้งไปไสข่อยมักมานอนอยู่อั่นเวลาเขาเดินทางข่อยมักมานอนอยู่ปั๊มบางจากพี่น้องเพราะว่า มันก็ดีมันทุกปั๊มมันล่ะ แต่ว่าปั๊มบางจากเนี่ยมันสิบ่ค่อยอั่นมันบ่มีเซเว่นเนาะ มันสิเป็นจุดจอดนอนที่สงบดีสบายดี นี่เขาก็มีพี่มีน้องเขามานอนเรือนของน้องเขาคันหนึ่งทางข่อยก็อยู่นี่ แล้วมีทั้งพุ่นอีกสองสามคัน ไปไปเบิ่งห้องน้ำพี่น้องอันนี้ก็เป็นสวนสาธารณะ <laughs> สวนต้นไม้เพิ่นก็สวนต้นไม้เขาเจ้ามีดอกไม้งามๆเลยเอานะเดี๋ยวมาเป็นที่พายเบิ่งห้องน้ำอยู่ตอนก่อนนอนอยู่สารคามน่ะ มันเป็นอ่าห้องอาบน้ำให้เลยเด้แต่ว่าอันนี้เนี่ยอยากไม่มีละมั้งอ่ะขออนุญาตพาเบิ่งห้องน้ำอันนี้ก็ห้องแปรงฟันยามมื้อเช้าเราต้องมานอนที่มันมีปั๊มปั๊มน้ำมันจังซี่เนาะพี่น้องข้างหลังก็เป็นเงี้ยวของหยังอันนี้ก็แปรงฟันยามมื้อเช้าคนมุมรถจอดอยู่จอดใกล้ๆปั๊มนี่ดอกถ้าน้องม่อนเจ็บท้องยามมันน้องมาหน้าเข้าห้องน้ำก็ง่ายใต้ต้นมะขามเลยอืมทางคุณอีกสองสามคันพี่น้องเสียงเบาแตกเซลๆอยู่ไปขออนุญาตมึงห้องน้ำก่อนเด้อพี่น้องอืมฮะมันยังยากกันยังได้หมดอืมพี่น้องดีที่อาบน้ำได้นี่มันก็อาบได้นี่เปิดใช้สะอาดสะอาดอาบได้เลย อืมอาบได้เลยสบายเป็นหยังกันเป็นหยังกันเนาะนี่สวัสดีตอนเช้าพี่น้องครับตื่นเช้ามาดูผักขี้เหล็กต้นเล็กๆเต็มหมดระหว่างทางผักขี้เหล็กให้พี่น้องหาช่วยหนาบัดทีนี้อันนี้เขาเจ้ามาลงน้ำมันเอาน้ำมันมาส่งปั๊มเนาะไปพี่น้องมาหาช่วยหน้าช่วยตาไปพี่น้องมึงรถสิบล้อก่อนนะสิบล้อหลายเออพี่น้องเพื่อนร่วมนอนเมื่อคืนนี่ไอ้เข้าห้องน้ำห้องบัดที่นี่เดี๋ยวลงน้ำมันขั้นบักไงอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยสวนนี่ยามเช้างามไหมกัน ไป อาบน้ำก่อน สวยหน้าสวยตา แต่ก็บ่มีคนเนาะเด้อ ข้อยจั่งมาพี่น้อง เออ สองคันนี่ไปก่อนแล้ว เมื่อคืนนี้เราจอดนอนอยู่นั่น เอาสวยหน้าก่อน โอ้ อันนี้เป็นรูปช้างเลยตอนนี้ เออ เป็นรูปช้างเลยดีแต่ว่า เอาพี่น้อง วันนี้ก็มองแปรงฟันก็ดีดี <coughs> บ่าวเพชรก็ยืนแปรงฟันอยู่นี่ก่อนเด้ อืม นี่มันมันสบาย ยืนแปรงฟันอยู่นี่แล้วก็ หลังจากแปรงฟันเรียบร้อย ล้างแปรงล้างหยังเรียบร้อย ม้วนปาก ค่อยเอาเข้าไปอาบน้ำอยู่ในห้องอาบน้ำ บรรยากาศหลังอันนี้งามไหม เขาเจ้าปลูกบักหุ่ง แล้วก็ตัด ต้นอันนี้แต่งแบบนี้งามดีพี่น้อง ให้เบิ่งสวนเขาเจ้าสวนหย่อม มีบักม่วง มีดอกแค มีบักพร้าว ต้นบักม่วง ต้นกล้วย ต้นดอกแค เอ้า คัก ทางพู้นก็มีรถจอดนอนทางพู้นก็มีอยู่นะ หอยสัตว์ตะเวน ใกล้ๆบนภูเขาเลยพู้นน่ะพี่น้องเบิ่ง ทางพู้นเป็นภูเขา อ่ะพี่น้องวันนี้ก็อาบน้ำ วันนี้ก็อาบน้ำอาบท่า อาบน้ำอาบท่าเรียบร้อย เสียงรถวัยรุ่นพี่น้อง ที่รักข่อยกำลังจะไปอาบน้ำช่วยหน้า เพิ่นงั้นนั่นเพิ่นเลยปล่อยข่อยถ่ายกล้องเพิ่นเพิ่นนั่งกินขนมกับลูกที่ตารางนี่ล่ะ อืมอันนี้ก็ตื่นมาอยากเลย ก็จำได้ได้แม่ว่า เจ้าอันซื้อลิปสติกมันอยู่ไสวะ
ซักในกระเป๋าขังกระเป๋าข่อยฮะ
เออนี่เออนั่นนี่แม่นว่านั่น
อืม
นี่ว่าพ่อใส่หรือยางออกให้แน่ยางออกคนเดียวนั่นก็เห็นนอนแองๆนั่นไปเดี๋ยวที่รักจ๋า <laughs> ต้องเว้าดีๆได้ไหมดาว อืม นี่เจ้านี่จะพบสบายนะ อืม อาบน้ำแล้วก็มีแห้งเปลี่ยนเสื้อผ้าเด้อ ให้พี่น้องเบิ่งนี่เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว คราวนี้เราก็เตรียมตัวเดินทางต่อว่าน้องมะนาวหยุดเสาร์อาทิตย์พี่น้องพาเพิ่นมา เปิดหูเปิดตา นี่พี่น้องว่า พากันหมดเงินหมดคำเด้อมีแต่ไปกะ แต่โดนๆไปพี่น้องเขาก็บ่ได้ไปคู่มื้อขอบคุณในหลายๆที่เป็นห่วง
ยืมเอาเบิดก็ได้ มีหมองยืมอยู่
คนเฮามันก็ต้องมารีแลกซ์แน่ล่ะพี่น้องเอ้ยอยู่แต่เรือนมันก็เหงา อึ๊บนี่อะ แล้วมันซื้อลิปมันมาแล้ว ทาปากใหญ่ๆหน่อย อืม อืม
เสียว
เออลูกก็เห็นด้วยว่านี่อยากได้วันนี้
ว้าวสวยจังเลย
อืมมาทาย นะ เอ้ยอันผู้มากัน <laughs> กินปันไดก็ได้ ตุ๋ยตุ๋ยตุ๋ยโอเคไปกินก่อน
เอานั่งลงนั่งลงกินก่อนเอา กินให้เสร็จ สวยจังเลยอืมสวยจังเลย
อืม อืมวันนี้ความรู้สึกแบบว่าเห็นมันเว้ยเว้ยติดผม
ขี้เดียดเลยเนาะ
ขี้เดียดเดี๋ยวเรามูจักสิทธิ์ผมมูจักแบบว่าตัวเป็นแสวแล้วหนูเป็นแสวแล้ว ขี้เดียดเดี๋ยวเนาะเอาไว้ใส่บันนี้ไว้ในถุงเสียเขาก็ได้ นี่ก็ได้หากินข้าวกินน้ำนะพี่เนาะ ให้น้องมุ่นไปช่วยหน่าอาบน้ำก่อน ช่วยหน่าช่วยตาอาบน้ำก่อนนึงไปแดดก็กำลังส่องพอดีเลย นี่แม่เพิ่นเอาไปอาบน้ำช่วยหน้ามาแล้วพี่น้องเปลี่ยนชุดแล้ว
ไปพี่น้อง อาบน้ำเสร็จแล้วเติมน้ำมันแล้วก็ ไปต่อไปต่อไปต่อนะจ๊ะที่รักทุกท่าน
บ้านว่างให้เช่าทันทีให้เงินขายของได้เลย
อืม ไปเช่าก็ไปเช่า
อันนั้น
ในร้านก๋วยเตี๋ยว
เออ เฮามานอนอยู่ปั๊มเพิ่นนะก็ต้องสนับสนุนเพิ่นเนาะ เติมน้ำมันน้ำเพิ่นเมื่อกี้นี่
โอ้ยนอนหลับดีขนาดเมื่อคืนนะ
ขอบคุณปั๊มบางจากพี่น้องสาวมนนอนโคนปาดปาดอยู่ <laughs> เขามีเพื่อนร่วมนอนไหมพี่น้องมันเป็นแต่ยาก
เยอะแยะ
โอ้ถ้าเจ้าก็นอนเต็มเลย
อ๋อร้านอาหารเต็มเลยแถวนี้
เออ
เขาก็หากินข้าวแล้ว
ตรงนี้มันก็จะเป็นเส้นทางที่จะขึ้นเขาภูพาน
หากินลาบกินก้อย
บ่าวเพชรว่าจะพาน้องมนไปเล่นอยู่เขื่อนน้ำพุ่งว่ะ ซื้อมันพี่น้อง เขื่อนน้ำพุ่งก่อนที่ ก่อนที่ไปไซมาไซขอไปเล่นอยู่เขื่อนน้ำพุ่งนี่ก่อนพี่น้อง อยู่นี่จากนี่ไปเขื่อนน้ำพุ่งประมาณสิบกิโลยี่สิบโล
มานาเป็นไงอาบน้ำสนุก อาบน้ำได้มีแห้งบ่ลูก
โอ้มีแห้งเลย
น้ำก็สะอาดดีเด้
อืม มีแห้งดีเลยล่ะ
เขาสิมีห้องอาบต่างหากเลยพี่น้อง
อืม
เป็นห้องอาบบ่นะฮะ
บัวของบุกไข่ก็เป็นอ่างใหญ่ๆให้ แต่ก็ห้องอาบมันน่ะดีเลย
เออเขาเป็นห้องอาบห้องถ่ายห้องอาบอะไร
แม่ เออ มันเลยดีแท้ สะอาดสะอาด
เปิดน้ำในก๊อกเอาข่อย
เออ น้ำเย็นสบายเลย โปรดระวัง ทางต่างระดับ เขาเจ้ากำลังวางท่ออยู่ใต้ดิน มอเตอร์ไซค์เมาเหล่าเลียนมาเพราะเห็นเนี่ยมุดตุ๊บลงแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางขึ้นเขาภูพานนะพี่น้องเด้อ ว่าเวกกับว่าได้มาโอ้จักปีแล้ววะกับน้องมนต์นะ อืม
เขาภูพานเขาขายของป่าได้เพชรเด้อ
เอาเขาก็มาซื้อปลาแดกอึ้งอยู่นี่ว่าแม่นดิตะกี้น่ะ
เออ
เออ
พอไปเห็นไข่มดแดงซื้อเนี่ยเด้อ
เนาะ ไปเบิ่งมียังขาย
ซื้อผักหวานไข่มดแดง แต่ว่าเขาภูพานมันคดเคี้ยวมากเลยนะ
มาเด้ ฮะ
มันคดเคี้ยว
เออ คดเคี้ยวเลี้ยวคด เหมือนจิตใจมนุษย์
จิตใจไม่ซื่อตรง จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว จิตใจ เขาเอิ้นยังแหละ คนโง่ย่อมตกเป็นเหยื่อของคนฉลาด พี่น้อง อ๋อนี่เดร้านน่าจะแซ่บ ร้านไก่ย่างนี่ น่าจะแซ่บ
เนาะเลยร้านนี้
โอเคเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ตอนเช้าก็จบกันแค่นี้ ไปพ้อกันตอนกินข้าวช่องสาวลาวบ่าวอีสานเฮาเพื่อตักข้าวศิลปาจังพาพี่น้องกิน กินไปเที่ยวไปหมดเลยโอเคค่ะ ยังไม่หวีผมให้ลูกอยู่พี่น้องเอ้ย
บ๊ายบาย.